มงคลสูตร ตอนที่สี่สิบห้า
วันนี้จะพูดเกี่ยวกับมงคลในข้อที่ว่าการงดเว้นจากบาปเป็นมงคล ต่อจากคราวที่แล้ว ในคราวที่แล้วได้พูดถึงการงดเว้นจากบาปพูดถึงความหมายของการงดพูดถึงความหมายของการเว้น แล้วก็พูดถึงเรื่องของความหมายของ บาป ของอกุศล พูดเรื่องความหมายของ กุศล และก็บุญ และพูดถึงเรื่องของวิรัติการงดเว้น สามอย่าง ได้แก่สัมปัตตวิรัติ สมาทานวิรัติสมุจเฉทวิรัติ ความไม่ยินดีด้วยใจของบุคคลที่มีปกติเห็นโทษในบาป ชื่อ อารติ การเว้นจากบาปทางกายทางวาจาด้วยสามารถแห่งกรรมและทวารชื่อว่าวิรัติ วิรัติสามนี้ ไม่ทราบว่า ท่านแสดงไว้ในอรรถกถาต่างๆหรือในสูตรต่างๆมีอะไรบ้างขอที่จะนำมา เล่าสู่ฟังได้หรือเปล่าครับ
ข้อความในอัฏฐสาลินีและสัมมาทิฏฐิสูตรมีว่า บรรดาวิรัติทั้งสามนั้น วิรัติซึ่งเกิดขึ้นแก่ชนทั้งหลายผู้มิได้สมาทานสิกขาบท เป็นแต่พิจารณาถึงฐานะทั้งหลายของตน มีชาติวัยและพาหุสัจจะเป็นต้นแล้ว ไม่ก้าวล่วงวัตถุที่มาถึงเข้าด้วยคิดว่าการทำเช่นนี้ไม่สมควรแก่เราดังนี้ บัณฑิตพึงทราบว่าสัมปตวิรัติ ดุจวิรัติที่เกิดขึ้นแก่อุบาสกชื่อจักนะในเกาะสีหนฉะนั้น ตัวอย่างของสัมปตวิรัติ ได้ยินว่าในการที่จักนะอุบาสกนั้นยังเป็นทารกนั่นแล โรคเกิดขึ้นแก่มารดา และหมอบอกว่าการที่ได้เนื้อกระต่ายสดมาปรุงยาจึงจะควร ลำดับนั้นพี่ชายของเขาใช้นายจักนะไปด้วยสั่งว่าพ่อเจ้าจงไปนาหามาเถิด เข้าไปที่นานั้นแล้ว ครั้งนั้นกระต่ายตัวหนึ่งมาเพื่อกินข้าวกล้าอ่อน พบนายจักนะเข้าจึงวิ่งไปโดยเร็ว ถูกเถาวัลย์พันแล้วได้ร้องเสียงดังปริปริ นายจักนะได้ยินเสียงนั้นแล้วก็ไปจับเอาด้วยตั้งใจว่าจะทำยาให้มารดาแต่คิดว่า ข้อที่เราพึงปลงสัตว์อื่นจากชีวิตเพราะเหตุชีวิตของมารดาหาควรแก่เราไม่ แล้วพูดว่าเจ้าจงไป กินหญ้าและน้ำกับพวกกระต่ายในป่าเถิด ดังนี้แล้วปล่อยไป เขากลับไปเรือน ถูกพี่ชายถาม ก็บอกความเป็นไปนั้น ถูกพี่ชายนั้นต่อว่า จึงไปสู่ที่ใกล้มารดา แล้วได้ยืนกล่าวคำสัตย์เป็นต้นว่า ตั้งแต่การที่ข้าพเจ้าเกิดมาโดยชาติ ยังไม่รู้สึกว่า แกล้งปลงสัตว์จากชีวิตเลย ทันทีนั่นเอง มารดาของเขาได้เป็นผู้หายจากโรคแล้ว ฎีกาสัมมาทิฏฐิสูตรว่า เนื้อกระต่ายที่ยังเป็นๆ ชื่อว่าเนื้อกระต่ายสด เพราะเป็นเนื้อที่เจือด้วยเลือด จักนะอุบาสกนั้นปล่อยกระต่ายไป เพราะทำให้เสมอกันในสัตว์ทุกจำพวก เขากล่าวคำสัตย์ว่า เพราะการกล่าวคำสัตย์นี้ ขอโรคแห่งมารดาเราจงสงบเถิด
อันนี้นี่เป็นตัวอย่างของสัมปตวิรัติ คือประสบกับสิ่งที่เราจะล่วงเกิน แต่ว่าด้วยการพิจารณาโดยประการใดประการหนึ่ง ว่าไม่เหมาะไม่ควรกับเราที่จะต้องไปฆ่าสัตว์ทำลายชีวิตสัตว์ก็อย่างตัวอย่างของนายจักนะที่กล่าวถึงเมื่อกี้นี้ว่าไม่สมควรที่จะทำลายชีวิตสัตว์สัตว์หนึ่งเพื่อที่จะไปให้ชีวิตกับอีกสัตว์หนึ่งหรือไปให้ชีวิตกับคนผู้หนึ่งคือมารดาของตัวเอง ท่านก็ไม่ได้ฆ่าสัตว์ คือในสิ่งที่ประสบในขณะนั้น เป็นเรื่องของสัมปตวิรัติเกี่ยวกับเรื่องของปาณาติบาตคือ ไม่ล่วงละเมิด ในการฆ่าสัตว์ คราวนี้การเว้น ลักษณะนั้น ก็เป็นตัวอย่างที่ชัดเจน ว่า สิ่งที่ทำไปนั้นเป็นสิ่งที่ไม่สมควร เป็นสิ่งที่เป็นอกุศล ถ้ากระทำไปล่วงละเมิดไปมีผลกับตัวเราเอง รังเกียจที่จะทำเพราะตัวผลนั้นจะเกิดขึ้น เข้าใจเอง งดเว้น ไม่ล่วงทุจริต อันนี้เป็นความหมายของสัมปตวิรัติ คราวนี้ว่าในเรื่องของสมาทานวิรัตินะครับพอที่จะมีตัวอย่างไหม
ในอรรถกถาสัมมาทิฏฐิสูตรมีว่า ก็วิรัติซึ่งเกิดขึ้นแก่ชนทั้งหลาย ผู้สมาทานสิกขาบทแล้ว ยอมสละแม้ชีวิตของตน ทั้งในเวลาสมาทานสิกขาบท ทั้งในเวลาอื่นจากนั้น ไม่ก้าวล่วงวัตถุอยู่ พึงทราบว่าสมาทานวิรัติ ดุจวิรัติของอุบาสก ชาวบ้านใกล้เขาทันตระวัฏมานะฉะนั้น ตัวอย่างของสมาทานวิรัติ ได้ยินว่าอุบาสกนั้นรับสิกขาบทในสำนักของ พระปิงคละพุทธลักขิตเถระ ผู้อยู่ในอัมพริยวิหารแล้ว ไถนาเมื่อโคหายแสวงหาโคนั้นอยู่ ได้ขึ้นไปยังภูเขาชื่อทันตละวัฏมานะแล้ว งูใหญ่บนภูเขานั้นได้รัดเขาไว้ เขาคิดว่าจะตัดศีรษะมัน เสียด้วยมีดอันคมเล่มนี้คิดแล้วคิดอีกตั้งสามครั้งอย่างนี้ว่าการที่เรารับสิกขาบทในสำนักของครูผู้น่าสรรเสริญและพึงทำลายเสียหาสมควรแก่เราไม่ดังนี้แล้วตัดสินใจว่าเราจะยอมสละชีพจะไม่ยอมสละสิกขาบท แล้วทิ้งพระโต้อันคมที่แบกอยู่บนบ่าเสียในป่า งูใหญ่ได้คลายออกไป ในทันทีนั้นเหมือนกัน ฎีกาสัมมาทิฏฐิสูตรว่างูเหลือมชื่อว่างูใหญ่ งูนั้นได้คลายไปแล้วเพราะเดชแห่งศีล
อันนี้ เป็นเรื่องของ สมาทานวิรัติ ท่านทั้งหลายคงเคยขอศีลหรือสมาทานศีลคำว่าขอศีลหรือสมาทานศีลนั้น ก็มีความหมายเหมือนกัน แปลว่าถือเอาหรือรับเอา ข้อปฏิบัตินั้นโดยจะไม่ล่วงละเมิด อย่างอุบาสกที่มีศีลห้านี่ เราเป็นชาวพุทธเรียกว่าพุทธมามกะใช่ไหมเด็กอาจารย์กาญจนาก็คงเคย ไปแสดงตนเป็นพุทธมามกะแปลว่าผู้ที่ เข้าถึง หรือว่าผู้ที่นับถือในพระพุทธศาสนาหรือนับถือในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่ง ที่ครูที่โรงเรียนท่านพาเราไป แล้วก็ไป สมาทานศีลแสดงตนเป็นอุบาสก ถึงพระรัตนตรัยพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ สามหนแล้วก็สมาทานศีลก็ขอศีล มายังพันเตติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะอันนี้ได้ชื่อว่าเป็นการสมาทานศีลห้า ถ้าศีลอุโบสถก็สมาทานศีลนั้นในวันอุโบสถ คือรักษาศีลแปด การสมาทานนั้นก็ว่าตามพระภิกษุที่ท่านให้ศีล เช่นปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานด้วยการงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ ก็ตามลำดับอันนี้ได้ชื่อว่าเป็นสมาทานวิรัติ เมื่อ เรา สมาทานแล้วก็ปฏิบัติตามนั้น เมื่อเห็นสัตว์ที่จะถูกฆ่าเราไม่ฆ่า ไม่ทำลายชีวิตสัตว์เนื่องจากว่า ระลึกถึงศีลว่าเราได้ขอสมาทานมาแล้ว เห็นทรัพย์บุคคลอื่น ซึ่ง เราอยากจะได้ จะหยิบฉวยเอาโดยอาการแห่งขโมยคือโดยที่เจ้าของเขาไม่ได้อนุญาต แล้วก็งดเว้นไม่กระทำเช่นนั้น เพราะเราได้สมาทานมาแล้วข้ออื่นก็ตามลำดับอย่าง การสมาทานศีลที่ว่านี้ก็สมาทานกันโดยทั่วไปชาวพุทธทั่วบ้านทั่วเมือง แต่เป็นเรื่องที่แปลกนะครับอาจารย์กาญจนาว่าการสมาทานวิรัติเมื่อสมาทานแล้วบางคนก็ สมาทานบนบ้านที่ไปในงานไปร่วมทำบุญเสร็จลงมาข้างล่างก็ พากันดื่มสุรา หรือก็ไปทุ่งไปนาแล้วก็ไป ดักสัตว์ดักปลาหรือดักลอบ ในส่วนเหล่านี้นี่ก็เหมือนกับไม่ค่อยจะขลังแล้วก็สังคมพุทธก็แทนที่จะเป็นสังคมที่ ปราศจากการทำร้ายเบียดเบียน แต่เป็นสังคมที่น่าเชื่อถือไม่มีใครไปขโมยของใคร เป็นสังคมที่สงบร่มเย็นไม่มีการโกหกหลอกลวงไม่ประพฤติผิดในกามแล้วก็ ไม่ดื่มสุราทั้งที่ เราก็ขอสมาทานแล้วแต่ดูตัวอย่างที่อาจารย์กาญจนาพูดถึงเมื่อกี้นี้ว่า ท่านไม่ล่วงละเมิดมันต่างกันยังไง
สมัยก่อนนั้นท่านรู้ท่านรู้โทษท่านรู้ว่าอะไรถูกอะไรไม่ถูกแต่ว่าสมัยนี้เป็นพุทธมมกะโดยพูดตาม ไม่เข้าใจว่าพุทธะรู้อะไร เพราะฉะนั้น แม้กระทั่งขณะสมาทานดิฉันก็เคยเห็นบางคนก็ดื่มเหล้าไปด้วย เหมือนกับพูดตามเฉยๆแล้วได้บุญ โดยไม่รู้ว่าบุญคืออะไรไม่รู้ว่า สมาทานนี่ถือเอานี่ถือเอาอะไร ก็ทำตามตามกันไป
นัยยะที่กล่าวนี้เหมือนกับว่าบุญอยู่ที่ศีลบุญอยู่ที่การที่เราไปสมาทาน บุญอยู่ที่เรา ไป ขอศีล ตามองค์ศีลต่างรับมาครบหมดแล้วก็ได้ชื่อว่าได้บุญแล้วคือไม่ใส่ใจไม่สำเนียกไม่ได้ตั้งใจไม่ได้เห็นคุณเห็นโทษของศีลจริงๆก็เลย สมาทานด้วยปากรักษาศีลด้วยปาก หลังจากนั้น การกระทำทุจริต เกิดขึ้นก็ไม่ได้คิดถึงศีลเหมือนกับตัวอย่างเมื่อกี้เนี่ย งูใหญ่รัดตัวท่าน งูใหญ่ที่ท่านพูดถึงนี่ในอรรถกถาท่านหมายถึงงูเหลือมตัวใหญ่ๆรัด ก็สามารถทำให้ตายแล้วก็สามารถเป็นอาหารของงูได้ ตอนแรกก็คิดที่จะฆ่าเหมือนกัน แต่ว่า ด้วยคิดถึงข้อที่ท่านได้สมาทาน จากพระภิกษุนั้น ท่านก็ไม่ล่วงละเมิดแม้ด้วยชีวิต ก็ปล่อยให้งูรัดไป อันนี้เป็นตัวอย่างว่า ท่านเข้าใจเรื่องของศีล ว่าศีลไม่ได้เกิดขึ้นจาก ที่พระให้ที่เราขอหรือเรารับมาหรือเราถือเอามา แต่ว่าอยู่ที่จิตที่งดเว้นจากการที่จะกระทำอกุศลนั้นเรียกว่าวิรติเกิดขึ้น แล้วก็ไม่ล่วงเกิน เนื่องจากเห็นว่าในการที่เราจะกระทำบาปนั้น ผลที่เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นกับเราสะสมที่จิต ในขณะที่ทำบาปนั้น หรือในขณะที่เป็นอกุศลในการล่วงศีลนั้น ก็กลัวต่อผลของบาป ก็รู้ว่า เกิดขึ้นที่จิตศีลก็จะอยู่ที่จิตที่เป็นกุศลศีลที่เป็นปกติไม่ทำร้ายไม่เบียดเบียน บุคคลอื่นตามข้อกำหนดหรือข้อศีลห้า
ดิฉันคิดว่าอุบาสกท่านนี้คงเป็นพระโสดาบันเป็นอย่างต่ำเพราะท่านสามารถรักษาศีลได้แม้จะต้องเสียชีวิต
ในยะนี้ก็น่าจะ พิจารณาเหมือนกันว่า ถ้าหากท่านเป็นพระโสดาบันจริง หิริโอตตัปปะ เกิดขึ้นที่จิตของท่านก็หิริโอตตัปปะเป็นเจตสิกที่เป็นโสภณเจตสิกคือเจตสิกที่ดีงามเกิดขึ้นกับจิตของท่าน ท่านก็งดเว้นไม่ทำลายชีวิตสัตว์ ตามที่อาจารย์กาญจนาพูดถึงว่า คงเป็นพระโสดาบันเพราะอะไรเพราะว่าพระโสดาบันนั้นท่านสมบูรณ์ด้วยหิริและโอตตัปปะ ท่านก็จะไม่ล่วง ในศีลห้าข้อเลย
แล้วท่านก็มีชีวิตอย่างปกติธรรมดาคือไปทำนาทำไร่ทำมาหากินธรรมดาทั่วไป
แต่ว่าความเห็นความเข้าใจในพระธรรมท่านนั้นนี่หมดจดแล้วคือละคลายการ ยึดมั่นถือมั่นในความเป็นของของเรา ในความเป็นเราตัวตนของเราในส่วนนี้ท่านเรียกว่ามีทิฏฐิสมบูรณ์แล้วมีปัญญาที่สมบูรณ์แล้ว แต่ก็ควรพิจารณาอีกเหมือนกันว่าการที่ท่านไม่ฆ่าสัตว์นั้นแม้ท่านสมาทานมาแล้วแต่หลังจากสมาทานมาแล้วท่านก็มีลักษณะเป็นสัมปัตตวิรัติ สิ่งที่จะล่วงละเมิด สิ่งที่จะทำให้ท่านผิดศีลนั้น คือสิ่งที่ปรากฏเฉพาะกับตัวท่านในขณะนั้น ส่วนสมาทานนั้นเป็นขณะที่สมาทาน ส่วนขณะที่งดเว้น นั้น กลายเป็นสัมปัตตวิรัติคือสิ่งนั้นเกิดขึ้นแล้วท่านก็ไม่ล่วงละเมิดเนื่องจากท่านคิดถึงศีลโดยศีลที่ท่านสมาทานนั้นเป็นเหตุ แล้ว สัมปัตตวิรัติเมื่อประสบเข้ากับงูใหญ่ที่รัดตัวของท่านท่านก็ไม่ฆ่า เพราะอะไรเพราะว่ามีหิริเกิดขึ้นคือคือความละอายหรือความรังเกียจบาปเกิดขึ้นโอตตัปปะความเกรงกลัวต่อผลของบาปที่เกิดขึ้นกับท่าน ในขณะก่อนนั้นคือตอนที่ท่านสมาทานนั้นเป็นสมาทานวิรัติขณะที่ท่านงดเว้นนั้นเป็นสัมปัตตวิรัติก็ชื่อว่าเป็นอันเดียวกันก็ได้แต่ประเด็นที่จะพูดถึงก็คือว่า พูดถึงว่าสังคมไทยเราไปขอศีลหรือไปสมาทานศีลเพื่อถือเอาเป็นข้อปฏิบัติที่จะไม่ล่วงละเมิดนั้น กลายเป็นว่าเราสมาทานแต่ปาก ไม่ได้ตระหนักถึงความสำคัญของศีลที่เป็นกุศล ที่ประกอบไปด้วยหิริและโอตตัปปะที่เกิดขึ้นที่จิตที่เป็นจิตที่ดีงามนั้นเลย ฉะนั้นก็เหมือนกับการรักษานั้นรักษาที่ตัวหนังสือหรือตัวสิกขาบท หรือรักษาเหมือนกับรักษาสิ่งของ อาจารย์กาญจนาเคยรักษาสิ่งของสิ่งใดสิ่งหนึ่ง คงไม่เคยดูแลพวกวัวพวกควายนะแต่ผมไม่เคย เคยดูแลวัว ก็ให้ไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนี่ก็รักษารักษาคือไม่ให้มันไปกินข้าวกินกล้าของชาวนาคนอื่น หรือว่าไม่ให้มันหายหรือว่าให้มันหนีไปในที่อื่น ก็ดูแลอย่างนั้นพอมองไปเออเห็นอยู่ก็สบายใจ พอไม่เห็นก็วิ่งตามหาพอไปเห็นแล้วก็หยุด ลักษณะเช่นนี้การรักษาศีลห้าที่เราสมาทานมาแล้วนั้นก็กลายเป็นการรักษาเหมือนกับรักษาสิ่งของคือตรวจดูตลอดเวลาเลยว่าข้อนี้ขาดไปแล้วเดี๋ยวไปสมาทานใหม่ก็ได้เออข้อนี้ยังอยู่ในห้าข้อนี้เหลืออยู่สามข้อ อ่างั้นสองข้อนั้นไม่บริสุทธิ์แล้ว เดี๋ยวเราไปขอมาใหม่ ไปดูแลใหม่ เป็นการรักษาศีลแบบรักษาสิ่งของหรือรักษาสัตว์ทั่วๆไปที่เราได้รับมอบหมายที่จะดูแลไม่ให้มันเสียหายไป ไม่ได้เกิดขึ้นที่จิตที่เห็นคุณค่าของการไม่ล่วงละเมิดศีล ไม่ได้เกิดขึ้นที่จิตที่เห็นว่า จิตเป็นกุศลที่เราสมาทานมานั้น ก็เป็นการสมาทาน ด้วยเจตนาที่จะงดเว้นจากอกุศล ฉะนั้นศีลจึงมีหลายแบบอาจารย์กาญจนาก็คือทั้งเป็นกุศลศีล คือเกิดหิริโอตตัปปะ ไม่ล่วงละเมิดกับอกุศลศีล คือ การล่วงละเมิด ปกติคำว่าศีลแปลว่าเย็นก็ดีแปลว่าปกติก็ดีในปกติในที่นี้ถ้ากุศลศีล ก็เป็นปกติที่เป็นไปในกุศล มีหิริและโอตตัปปะเกิดขึ้นไม่ล่วงละเมิดสิกขาบททั้งห้านี้ เป็นปกติ ส่วน ปกติอีกอันหนึ่งก็คือเป็นปกติในทางอกุศลแม้สมาทานศีลมา ก็ล่วงละเมิดได้ตามที่กล่าวมาแล้วขณะที่สมาทานก็ดื่มเหล้าไปก็มี ขณะที่สมาทาน ก็ หันไปโกหกหันไปพูดกับคนโน้นคนนี้ก็มีหรือว่าไม่ได้ใส่ใจไม่สมาทานเลยคนอื่นสมาทานประนมมือก็ประนมมือไปตามตามส่งส่ง อย่างนี้นี่ได้ชื่อว่าเป็นปกติที่เป็นไปในทางอกุศล ฉะนั้นศีลก็จะมีอยู่ กุศลศีลคือปกติ เป็นกุศล ที่เกิดขึ้นที่จิตมีหิริโอตตัปปะตามที่กล่าวมาแล้ว อีกอย่างหนึ่งก็คือมีปกติที่เป็นอกุศลศีล คือการประพฤติทางกายทางวาจาเป็นไปในทางอกุศลโดยปกติ อัพยากตศีล เป็นปกติของจิตที่เป็นกิริยา เราควรที่จะต้องทำความเข้าใจว่าเราเห็นคุณค่าของศีลที่เป็นปกติที่เป็นกุศลศีลไหม ถ้าหากว่าไม่เห็นคุณค่าในส่วนนั้นก็เป็นแต่เพียงการสมาทานส่งไป คราวนี้มีอีกอยู่ข้อหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของสมุจเฉทวิรัติ การงดเว้นแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดไม่ทราบว่าอาจารย์กาญจนา พอที่จะมีตัวอย่างหรือให้ความหมายได้หรือเปล่าครับ
ข้อความในอรรถกถาสัมมาทิฏฐิสูตรมีว่า ก็แม้ความคิดว่าเราจะฆ่าสัตว์ดังนี้ ย่อมไม่เกิดขึ้นแก่พระอริยบุคคลทั้งหลาย จำเดิมแต่การเกิดขึ้นแห่งวิรัติใด วิรัตินั้นสัมปยุตด้วยอริยมรรค บัณฑิตพึงทราบว่าสมุจเฉทวิรัติ เมื่อกี้นี้ที่บอกว่าสงสัยท่านจะเป็นพระโสดาบันคงไม่ใช่แล้วใช่ไหมคะเพราะว่าถ้าเป็นพระโสดาบันเนี่ย จะไม่คิดฆ่าเลยข้อความเมื่อกี้นี้บอกว่าก็แม้ความคิดว่าเราจะฆ่าสัตว์ดังนี้ย่อมไม่เกิดขึ้นแก่พระอริยบุคคลทั้งหลาย
เกิดขึ้นตอนไหนตอนที่ ท่าน บรรลุความเป็นพระอริยบุคคล
ค่ะทีนี้เมื่อกี้นี้อุบาสกคนนั้นคิดว่าเราจะตัดศีรษะมันเสียด้วยมีดอันคม เพราะฉะนั้นเขาคิดฆ่าแล้วแต่ไม่ฆ่าเพราะว่า สมาทาน
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีที่ละเอียดลงไป เพราะอะไรเพราะว่าการที่จะ ถึงความเป็นพระอริยบุคคล ที่มี สมุจเฉทวิรัตินั้นก็เนื่องมาจากการสะสมของ ตั้งแต่สมาทานวิรัติหรือสัมปัตตวิรัติตามที่เราได้กล่าวมาแล้วคือ กุศลจิตเกิดขึ้นมีหิริโอตตัปปะในส่วนนั้นเป็นโสภณเจตสิก เป็นสิ่งที่ดีงามทำให้จิตเป็นจิตที่ดีงามขณะที่จิตที่ดีงามเป็นกุศลนั้นอกุศลก็ไม่เกิด ขณะนั้น การแสดงทางกายเนี่ยเรียกว่ากายกรรมก็เป็นกายสุจริตแสดงทางวาจา ก็เป็นวจีสุจริต ฉะนั้นเราจะรอให้บรรลุเป็นพระโสดาบันซะก่อนค่อยจะเป็นผู้ที่มีหิริโอตตัปปะบริบูรณ์ มีศีลที่บริบูรณ์ แม้แต่คิดจะฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดโกหกดื่มน้ำเมาก็ไม่ได้คิด ก็สะสมไปทีละเล็กละน้อยตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปคือเห็นคุณของการประพฤติปฏิบัติเห็นคุณของกุศลที่สะสมที่จิต แล้วก็เป็นอุปนิสัย ท่านเรียกว่าอุปนิสยโคจระ ก็คือจิตซ่องเสพในส่วนที่เป็นกุศลที่ดีงาม งดเว้นจาก การกระทำอกุศล ทุจริตทั้งทางกายทางวาจา อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ เหมือนกับคนที่เห็นเขาเป็นเศรษฐีก็ต้องการอยากจะเป็นเศรษฐีก็รอให้รวยซะก่อนถึงจะมีเงินมากก็รอไปเถอะ ไม่มีทางที่จะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าก็เก็บสะสมไปตามลำดับตามลำดับ เงินที่สะสมทรัพย์สมบัติที่สะสมไปนั้นก็จะ พอกพูนขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเหมือนกับปลวกที่ นำดินมาทีละเม็ดก็ทำให้เป็นจอมปลวกที่สูงและใหญ่ได้เหมือนกับแมลงผึ้ง ที่ทำรังนำน้ำหวานมาทีละเล็กทีละน้อยในที่สุดก็เป็นรังที่ใหญ่อย่างนั้น เราคงไม่ต้องไปรอตอนที่จะเป็น พระอริยบุคคล ตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปซะก่อนนะครับ